<Hands> เอาเออสบายดีสบายเออสวยสวยอือ e oo, Super, aman, two, สวยอ่วัดชินไซเมืองเฟืองเนาะพี่น้องมาเที่ยวมาไหว้สักกระบุษามาเที่ยววัดเออเที่ยววัดชินไซเด้อะวัดชินใสอ่านาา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  โดยเพ่นว่ามาเอาบุญไปเื่ยญาติพี่นอ้องนี่บริเวณหน้าวัดบริเวณหน้าวัดสินไซเมืองเฟืองที่เพ่นกำลังสร้างกำลังเฮ็ดยังมัน่นแล้วเพื่อ <c oughs> ที่มันจะมี3หน้ารับมั่นความถั่วท่านท่าน เออสาวลาวมาเนี่ยแม่นบอกเออนุ่งเสื้อเงางผู้ใดกันไหนเนาะอืนีสาวลาวเป็นจุดเที่ยวชมกับไหวแหมนภายในวัดสินใสยาราม นั่นมันก็สาสตร์ดอกไม้ทุกเทียนไปตัวนั้นคุ้มสุงได้อ่ะอืม,อมอไปเสริม,ม,มเ,เที่ยวชมด้วยยืนเขาเ้าแถวยืนเข้าแถวมันสร้างภาพถ่ายแล้วเอ๋เอาเซินเซินขอถ่ายรูปได้วิดีโอได้อืออือที่เจ้าผู้สาวงามๆทางนั้นเอาวเซินอือ พี่พี่น้องพี่น้องทางไหนี่พี่น้องทางไกอ๋อพี่น้องน้องคายโอ้พี่น้องนองคายก็มาเที่ยวชมอพี่น้องน้องคายถ่ายรูปสวยงามเป็นหน้าผาูเป็นภูเขาอยู่เดินโอ้ยงาม หน่องหมาาทวงแด้าวงามนี่คือพี่น้องทางเมืองไทยนะพันมาเที่ยว นี่ผู้สาวเมืองนอกนี่เาก็ปนผู้สาวเมืองนอกอืน่บาบวะบจพื้นเอาเจ้าพอเาจ้าพอมาจากพ네 <oh> ื้นบอ ไปใช่ก็ได้บ่กใช่ก็ได้หรอกโอเคอืมบมนมันบุ๊ยากขึ้นไปเพราะว่าอ๋อออแถวนี้แหละนี้แหละนี้ยเนี้ยแถวมาตานีเลยอืมเครื่องมันขึ้นอะไรก็ไม่ใชถ่ายรูปบ่เขาก็ถ่ายรูปนี้บ่อืมนอนเดยก็ เออได้ใช้สิ่งงามและมุสึกจังไดนี่นะรู้สึกเป็นเป็นเป็นลาวเป็นคนลาวคนลาว้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเออเนี่ยจะเป็นจังไดจะคือว่านุ่งล็อกถือเฮ็ดอูยูเอองอนว่าใจฮักลาวเนาะฮักความเป็นลาวเนาะ S <S เอาเส้นเส้นเส้นไปถ่ายหุบพูนพอใจค่ใครก็มัดแหงแล้วนั่งก่อนละนั่งจะใส่ก็นั่งอยู่ตาปากกล้วยอ

จับมืออก็เกจับคอนแกนมืออื่นไปไปลำกันก็ไบ้ไม่แพ้ไหนว่าแพ้เดียวกันบ่าห้หู้พอนกี้พาไปยัง่ได้ยัง่ได้ไปแพ้แต่ว่ามานี่ั่นว่ามานี่ั่นแล้วยังจะขึ so first, 5. 5. 5้นไปแพ้จะกระเวอกัจะเป็นจังไงล่ะแบะกอนไขมืออื ero, uh, ่นม้ามืออื like ่นควนสิ่ลายอะดอคนโดยมืออื่นขึ้าจับคอนแกนจับคอมการเจอฟนดางภาษามากันหลายคนบรม่จังไงนโอ้โอเคโอเคดีใจดีใจ โูเขาอันยิ่งใหญ่มาอาสานก็บ่เคยมาจากเทือขนขาไนก็บ่เคยมาจากเทือพี่น้องก็มาเทื่เดียวนี้จนว่าวัดสินสว่าหรอเนอ ที่เมืองเฟืองเป็นกำลังสร้างสร้างใหม่บุรณะปฏิทัรศกับค,คนก็มาเที่ยวหลายทั้งพี่น้องไทยพี่น้องลาวลาวนอกลาวในลาวตั้งประเทศมาทุกทั่วมุมโลกเพราะว่าสถานที่นี้มันสวยงามเนาะเป็นเฮตซี free. ภูเขาเนาะอืมมีกำลังสร้างปริสังขรณ์ใหม่นะโอ้งามพี่น้องอยู่หน้าผาเลยนะนี่นะหน้าผาอยู่ภูเขาอืมกำลังให้ใหม่ผาภูเขาตัวนี้ตน่าจะสูงเป็นถึงพันเมตรในหอดบหอดเนาะ อืว่าเพราะเขาพวกเขานี่สูงสี่ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรส่ร้อยเมตรได้จะได้เ,ออจจขเขาสินใจเ,ออ <c oughs> เดินไม่ถนัดบ่จะเร็วอย่าเร็วอ,อืมอ,อืมอ,อืมอ อือือืมอยากูดไากมันอสวยเอาอยากอยากดูท่าไหว้ไหว้สวยๆอยากดูท่าไหว้ไหว้สวยๆสาวๆเออสบายดีอ้ยสวยๆอืมสวยขอบคุณครับ พี่มาคณะเดียวกันม่มาคดยนพีาคเดียวกันมงมีซ่องบ่ะพี่มีซ่องยูทูบไหมได้ทำซ่องยูทูบไหมไม่พี่เขาไม่ได้่าทำหรือเปล่าอ๋อแต่ยงพี่ไม่ได้ทำใช่ไหม พี่เขาอยู่หนองคายเหรออยู่ที่ภาคใต้ครับจังหวนครศรีอยู่ภาคใต้นครศรีเอานี่น้ำมาเลยนี่พี่นี่ที่เขาอยู่ที่นครศรีธรรมราชเนาะพี่เนาะครับผมอ่าครับดีใจนะครับที่ได้เห็นกันใช่ครับผมเป็นคนอยู่นี่แหละเวียงจันทร์นี่แหละผมคนเวียงจันทร์นี่แหละครับอ๋อคนเวียงจันทร์แต่ว่าเป็นอินโูที่เวียงจันทร์ใช่แต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกผมเพิ่งทำ าทช่องโด้วยช่องยูทูบชื่อช่องว่าฮักคนลาวฮักคนลาโดยก็เลยเพิ่งทำก็เลยตามผมอีกตัวหนึ่งที่จะมีอินเทอร์เน็ตมันหมดใช่ไหมหมดแบตเตอรี่อันนี้ก็หมดแล้วก็เลยพี่ชาเขามีเราก็เลยได้ถ่ายอันนี้ก็หมดแล้วฮักคนลาวเป็นภาษาอังกฤษครับอ๋อภาษาอังกฤษครับ ครับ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 แต่ตอนาครับโอ้ยสวยครับเป็นเป็นยังไงครับมาเที่ยวอย่างจันมาเที่ยวกันค่ะครับมาทัวร์มาทัวร์สนุกไหมสนุกอบที่นี่ไหมอบเออไม่ไม่ให้กลับเลยแล้วเรอยากอยู่ดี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 ดดีดดีีดีดดีรีดีดยดดีดีดีีดีดดีดีดดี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 ีดีดีรีดีดีครับ ชื่อพี่อะไรครับอืออ่าไม่เป็นไรครับต้องไปตัดหญ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นตัดหญ้าไปตัดหญ้าพีผู้ใหญ่ด้วนะ้าสาราครับผู้เคียวหาได้นะอเฟซบุ๊กชื่อว่าวันทนีวันทนีวันทนีผมทำช่องฮักคนลาวอยู่คาัษก นี่ยอยากายอยากจะหาเควนลาวทักคนออืพี่พูดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยครับอ้านี่คืออ่านวีดีโอแล้วเอาไปเอ้าผู้ใหญ่เขียวหาหาแฟนคนลาวด้วยเอาไปตัดหญ้าเอาไปเติมใส่ปุ๋ยยาเอาไปเอาไปเอาไปทำสวนธุรกิจเอาไปเป็นผู้จัดการเอาไปเป็นผู้จัดการโยอกหยกหยอกครับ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  ยินดีต้อนรับครับโยกแรงไปล่าถ้าได้ก็ดีเออถ้าได้ก็ดีใช่แล้วใช่แล้วบันทานีนะครับันทานีบันทานีผู้ใหญ่บ้านโอ้สวยพึ่งคำพิ่งทำยังไม่เสร็จเลยับ้านะครับันานีนี่คนเลเหรอครับคนเวียงจันโดยโดยโดยครับ โดยโดยโดบ้นวินเลี่ยมอยู่ในใจกลางนครหลวงนู่นใช่วเลียมจช่วอะครับย่างจันนี่แหละเขาวินวินเลี่ยมท่ว่านี้หของใช่ใชแต่ตรงนี้เขาเรียกเมืองเฟืองแต่วินวินเลี่ยมอยู่นครหลวงอย่างจันทครับอาจจะไปเจอเขาอยู่ที่ประเทศไทยอยู่อ่าเขาไปหาทำงานอยูน่น กลับมาจากประเทศใดครับผมมาแต่อเมริกาเพิ่งมาได้สองปีน่าเขาจะไปเรียนที่นู่นกันไปเรียนหรือว่าไปทำงานผมไปทำงานแต่กลับมาละเนี่ยตอนนี้กลับมาถาวรแล้วไม่กลับไปอีกละเออเราเราอยากทำแบบนั้นแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงขนาดนั้นแล้วกดหาคนติดตามอ่ใช่ใช่เรียยนจากเด็กไม่มีอะไรเข้าไปอยู่ใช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 ่ แต่ตอนนี้โอ้โหฟู้งใช่ใช่รวยมากเพราะว่าเขาจะออกอะไรไอ้เก้าเก้าอ่ะครับเขาทำเขาทำแบบเล่นเกมอะไรของเก้าเก้าถูกต้องของเขาถูกต้องทุกอย่างใช่ใช่ใช่ดีดีเก่งคนนี้เก่งเก่งมากใช่จากเด็กไม่มีอะไรใช่ใช่เก่งมากเลยในเมืองไทยตอนนี้เขาดังมากแมนแล้วโอ้ยยัง สร้างยังบัานแล้วได้ี่นนองเด้อไปมีใจศรัทธาอยากสร้างก็ให้แวะเวียนมาเด้อมาเจ้าคณะเพิ่นช่วยกันสร้างช่วยกันบริจาคจะก็จะสวยงามกว่าน,นี้ <c oughs> ดูซากทางหลังเป็น ภูเขาเนยพี่นอ้องงามงามภูเขาดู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 ด,ดูอันนี้เป็นภูเขาลูกนึงเลยแบบทั้งลูกเลยอันนี้ <c oughs> สถานที่ก็โบได้กล้างขวางเท่าไรพี่น้องแต่ว่าสวยงามเป็นวัดศิลป์สใสวัดที่อยู่ในระหว่างกลางภูเขาสองรูปนะน,นี่ซุ้มหมดเซุ้ม

อันนี้พันผ้าจานพันผูกแขนให้ปากกันสีพันมาเดินทางมาจาดพิเศษน้องอืมได้ได้ได้นด้ไปยี่สองอยู่เบืงนี้โอ้ใบองเป็นตาตาข้างเนี่ยพอดีว่ะขนาดน อันนั้นอันไดนเพิ่นฟังได้ขาด้าน้อยไปไปไป,ไปสองแม่น,นตุกความมีนาดมาไปอ้กิจเจชรคาดค่าพามีซอนแอาาสนอวอนโซกยาคัดค้องมุพหิน้องบางเพิ่งนี้พรมสตีสอนตื่นข้าเดิมแนละ้วโซจักโทษ

อือครับรับรินรับพรทุกผู้ทุกคนแล้วเอจกสีใครบนจะชิคี้บาเจีในเดเจ้านั้นบ้านนั้นีคนมีอ่าคนมีมันน่ะเดนอ่าได้รับพรทุกผูทุกคนแล้วดีมีแหงขอเจ็บจะได้ของใครจะมีมีแตโชคแต่ลาบ เดินทางปลอดภัยอายุว hmm. uh, oh ันโนสุขขังพรังดรย์ดอะหน่อยอาจารย์หอยอรอาจารย์ต้องนอาจารย์เนี่เดือนหาบือเดือนไนพี่น้อง่นมาบวชอยู่นี่่นมาแต่ไม่ก้าแค่เรียิยนบอลนักบอลกับปานังกันกันรัดวอนบ้าอันบังคีเลยจ้ะ เลยมีมีคนมองออกพสองคนแม่ละโดยโดยแอลพีน้องยากมามาวดเมาบวชมาหลายเพนบ้นเดยมองอกเพนมาบวดกับมือองมือสามมืคุณแม่เนกับมาากอเมิกาวันชมื้เพื่อนกัมายูนิคห้าแล้เนกับมือเป็นี่อ่นแหละปิดครับวนมาบวดที่นี่บินมาตะพุ่นนะ มึงเอาข้าวพันย่างมากออกมาเด้อโดยใส่ชุดข้าวชื่อชิ้นเปียกหนักอ่ะยูจะมือก็ได้แค่แค่หน้ากับมาแต่พูนมาแต่ไม่กะโอเคลาเลยไปบอกเพื่อนบอกจนนี่แหละหมดแล้วเจ้านาะน้าสาวไอ้คนมาบวดเด้่เออบอกออกอยู่นี่แหละปวดเจ้าแต่ให้เพื่อนเบิ้งอยู่น้ำค่อยนี่แหละฮักคนลาวนี่แหละอือ เพิ่นมาบวชที okay. okay. yeah. ่น yeah ี่สองมือเพิ่นมาบินมามาบวชโดยเพิ่นเห็นใบปุ๊บบ่ดีอันดีอัพสิตมันมันตรงกันข้าม้นไปเบื่บาสูงสูงเน้ยดเกอ้ เวครับาไปบ่เอาไปเนะาะฮักคนลาวไปพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนะาะฮักคนลาวขึ้นฮักคนลาวขึ้นพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งในคดทสิม่ามามขึ้นไปเลยพี่น้องเดี๋ยวมีบุญมีวาสนาจะค่อยได้มาขึ้นเนาะอืม ขออนุญ,ญาตเด้อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าส่อง Youtube ฮักคนลาวขออนุญ,ญาตท่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกเพิ่นได้เห็นได้สมใหเพิ่นได้ซื่นสมปารมีของพระผู้ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ขอให้เพื่นได้สมปรมีสมควมสวยงามของพ่อของแม่อยู่ที่นี่เนาะให้เพื่นมีใจศรัทธาได้มาช่วยเฮ็ดช่วยสร้างโอโถงงามเลยพี่น้องวัดสินไชยเมืองเฟืองเนาะท่านใดบเห็นกะ ได้เห็นเป็นบุญหูบุญตาท่านได้มีจิตใจศรัทธาอยากมาช่วยเฮ็ดช่วยสร้างแต่เสือดเลยทุกคนเด้ออกตอนญาติโยมสุภูสุคนคนลาวคนไทยที่อยู่ทั่วโลกวัดสินไซใสเมืองเฟืองวัดซาวัดดังวัดศักดิธิ์ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน จงรับสินรับพรนจากเพิ่นเด้อสาธุอันนี้เป็นเอกสถานที่หนึ่งของวัดสินใสเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นบันดไดเมียงสักอย่างหนึ่งเลยเนาะสวยงามอือเป็นเรือเทียนบะพี่นอ้องงามเนาะอืม อยากให้พี่น้องได้มาเบิงมาเห็นเด้อขอเชินส่วนเด้อขอเชินส่วนท่านเด้นมาเบิงมาเห็นภูเขาคนอขออนุญาตถ่ายวิดีโอเด้อ อ,อนุญาตถ่ายวีดีโออ,อนุญาตเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องทั่วโลกได้เห็น พี่น้องเอ้ยยัยงให้ทุกคนได้มาเห็นมาเบิ้งผู้ใดบูได้ดามากะเบิ้งตามวิดีโอข้าพเจ้านี้เด้อขอเผยแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องสาวลาวแล้วก็บสาวต่างประเทศได้ครับโอ้เนาะโอ้ยสวยงามพี่น้องอืม อขออนุญ,ญาตเด้อขออนุญ,ญาตเผยแผ่วัดชินไซนั่นเป็นสถานที่เพ่นสักครบูชา สวยงามอิลีพี่น้องจะให้ทุกคนได้มาเห็นมาเบิ้งกับตามาเบิ้งมาชมกับตาเด้อพี่น้องเด้อ วงกล้องกลางวานาได้ไหมครับนี่ครับวางเลยครับอเอาโซ่ไอรลาบก้อนโตแล้ววางแลยอือสุดยอดลูกพี่เอาทั้งหมดเลยพี่เอาหมดให,หดเ้เอาให้หมดเลยครับอือมีผู้คนศรัทธาคนกล้ามา วายมาสักการะบูกาครั้งหนึ่งที่ได้มาเนาะส่วนไหนของไทยแลนด์นี่ครับกรุงเกรุงเทพแล้วอ๋อเนาะ อประเทศสวยงามันนี้นป็นเหตุบนยนลูกแก้วยนเงินยงงนคำอ,อ,อืมโอ้ยจะเป็นประเทศงามพี่น้องเอ้ยอยากให้ทุกคนได้มาเห็นมาเบิ่งผู้ไดบุได้มากะเบิ่งตามวิดีโอข้าพเจ้านี้เด้อขอเผยแผ่ ให้พ่อแม่พี่น้องสาวลาวแล้วก็สาวต่างประเทศได้ครับหู้เนาะโอ้สวยงามพี่น้องอืม